คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าร่างกายคุณหนักอึ้ง จิตใจอ่อนล้า ราวกับกำลังแบกอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น คุณเคยไหม ที่ตื่นขึ้นมาพร้อมความกังวล พกพาความผิดหวังติดตัวไปทุกที่ แม้จะพยายามสลัดทิ้งเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้ หรือคุณกำลังจมอยู่กับความคิดวนเวียน เรื่องอดีตที่แก้ไขไม่ได้ อนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนแทบหายใจไม่ออก ความรู้สึกเหล่านี้คือเสียงกรีดร้องจากภายในของผู้ที่กำลังแบกโลกทั้งใบ ไว้บนบ่าเพียงลำพัง บางคนแบกความคาดหวังของพ่อแม่ บางคนแบกความผิดหวังจากคนรัก บางคนแบกความรู้สึกผิดจากอดีต บางคนแบกความกลัวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และบางคนก็แบกตัวตนที่คนอื่นสร้างให้ จนลืมไปว่าตัวเองเป็นใคร ความทุกข์เหล่านี้ไม่ใช่กรรมที่คุณต้องแบกไปตลอดชีวิต แต่หากวันนี้ผมจะบอกคุณว่า พระพุทธองค์ผู้ทรงเป็นยอดครูและกัลยาณมิตรสูงสุด ได้ทรงค้นพบ วิชาวางที่แท้จริง วิชาที่ไม่ได้สอนแค่ให้วางของ แต่สอนให้วางใจ เพื่อให้ชีวิตของคุณเบาสบาย และเป็นอิสระจากภาระที่มองไม่เห็นเหล่านี้ ในโลกที่เร่งรีบ วุ่นวาย และเต็มไปด้วยการแข่งขันนี้ ผู้คนต่างวิ่งคว้าไขว่คว้า และแบกรับสิ่งต่างๆ มากมาย จนลืมไปว่า การวางนั้นสำคัญยิ่งกว่าการแบก วันนี้ผมจะพาคุณไปเรียนรู้ วิชาวางอันล้ำค่าที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและประทานไว้ให้เราทุกคน วิชานี้จะช่วยให้คุณปลดเปลื้องทุกข์ พ้นจากความหนักอึ้ง และพบกับอิสรภาพที่แท้จริงในทุกขณะจิต ความรู้สึกหนักอึ้งที่เราแบกไว้นั้น มีต้นตอมาจากความไม่รู้และความยึดมั่น ถือมั่นที่กิเลสสร้างขึ้น พระพุทธองค์ทรงเข้าใจความทุกข์นี้อย่างถ่องแท้ และทรงชี้ทางแห่งการวางที่จะเปลี่ยนทุกข์เป็นอิสระตลอดชีวิต หลักประกันสี่ด้านที่เราจะมาเรียนรู้วิชาวางกันครับ หนึ่ง การวางภาระความคิด ตัดความกังวลและฟุ้งซ่าน ปัญหาเรามักแบกความคิดปรุงแต่งต่างๆไว้เต็มหัว เรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้ว อนาคตที่ยังไม่เกิด เรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ทำให้จิตใจวุ่นวายและอ่อนล้า วิชาวาง พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราฝึก สติ การรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ เหมือนการเป็นผู้เฝ้าดูความคิดของตนเองอย่างไม่เข้าไปตัดสิน เมื่อเห็นความคิดวิ่งเข้ามาให้รู้ว่า อ้อ ความคิดนี้กำลังเกิดขึ้น แล้วปล่อยให้มันลอยผ่านไป เหมือนมองดูเมฆบนท้องฟ้า ไม่ไปยึด ไม่ไปปรุงแต่งต่อ เมื่อฝึกเช่นนี้บ่อยๆ จิตจะค่อยๆวางภาระความคิดที่ไม่จำเป็นลงได้ สอง การวางภาระอารมณ์ ปลดปล่อยความรู้สึกด้านลบ ปัญหา เรามักถูกอารมณ์ต่างๆ เช่น โกรธ เสียใจ น้อยใจเข้ามาครอบงำ และบังคับให้เราจมอยู่กับความทุกข์นั้นๆ วิชาวาง พระองค์ทรงสอนให้ สังเกตเวทนา คือความรู้สึกสุข ทุกข์ เฉยๆ ที่เกิดขึ้น รับรู้มันตามความเป็นจริง ไม่เข้าไปต่อสู้ ไม่เข้าไปหนี แต่แค่เห็นว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังศึกษาปรากฏการณ์ธรรมชาติ เมื่อคุณเห็นว่าอารมณ์เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่ไม่เที่ยงแท้ คุณก็จะสามารถวางอารมณ์เหล่านั้นลงได้ และไม่ถูกมันควบคุมอีกต่อไป สาม การวางภาระความคาดหวัง ยอมรับความจริงของชีวิต ปัญหา เราแบกความคาดหวังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังในตัวเอง ในผู้อื่น ในสถานการณ์ต่างๆ เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามหวัง เราก็ทุกข์ วิชาวาง พระองค์ทรงสอนให้เราเข้าใจไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ ทุกขัง ความเป็นทุกข์เมื่อยึดติด และอนัตตา ความไม่มีตัวตนที่แท้จริง การเห็นความจริงว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไม่เป็นไปตามใจ และไม่ใช่ของเรา จะทำให้เราคลายความยึดมั่นถือมั่นในผลลัพธ์ และความคาดหวังต่างๆลงได้ เมื่อวางความคาดหวังลง คุณจะพบอิสรภาพ จากการไม่ต้องวิ่งไล่ตามสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สี่ การวางภาระของผู้อื่น และความยึดมั่นในตัวตน สู่ความเมตตาและอิสรภาพสูงสุด ปัญหา เรามักแบกภาระปัญหาของคนใกล้ตัวไว้บนบ่าแบกความผิดหวังในตัวเขา หรือแบกความต้องการให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น วิชาวาง พระองค์ทรงสอนว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม และทรงเป็นแบบอย่างในการปล่อยวาง แม้แต่กับพระเทวทัตผู้ที่ใกล้ชิดและคิดร้ายต่อพระองค์มากที่สุด พระองค์ทรงเตือนด้วยธรรมอย่างเต็มที่ แต่เมื่อไม่เป็นผลก็ทรงวางภาระลงอย่างไม่ทุกข์ ด้วยการเห็นตามจริงว่าสัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรมของตน การวางภาระของผู้อื่นลงด้วยปัญญา คือการมอบอิสระให้แก่เขา และที่สำคัญที่สุดคือการมอบอิสระให้แก่ใจของเราเอง นี่คือ วิชาวาง ที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ให้ เพื่อให้เราได้เรียนรู้การปลดเปลื้องภาระที่มองไม่เห็น และพบกับความเบาสบายที่แท้จริง มาถึงตรงนี้แล้ว คุณคงเห็นแล้วนะครับว่า ภาระที่หนักตึ้งที่เราแบกไว้ ไม่ใช่โชคชะตาที่ต้องทนรับไปตลอดชีวิต พระพุทธองค์ทรงชี้ทางแห่ง การวางไว้ให้แล้ว ทางที่จะเปลี่ยนทุกข์เป็นอิสระอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะกำลังแบกความกังวลเรื่องอะไรอยู่ก็ตาม วันนี้ วินาทีนี้ คือโอกาสอันล้ำค่าที่สุด ที่คุณจะเริ่มต้นฝึกวิชาวางนี้ เพราะชีวิตของเรานั้นไม่แน่นอน และเวลาเป็นสิ่งมีค่าที่ไม่อาจย้อนคืนได้ จงจำไว้ว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ในการแบกให้มากขึ้น แต่คือการวางให้เป็น เมื่อคุณฝึกฝน วิชาวางนี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบว่า จิตใจของคุณจะเบาสบายขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ความกังวลต่างๆ จะลดลง และไม่สามารถครอบงำคุณได้อีก คุณจะใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความสุข และมีอิสระในทุกขณะ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะกลายเป็นนายของใจตัวเองได้อย่างแท้จริง ขอให้วิชาวางที่พระพุทธองค์ทรงเมตตาประทานไว้ จงเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณ ปลดเปลื้องทุกข์และพบกับชีวิตที่รุ่งโรจน์เป็นอิสระตลอดไปครับ ขออนุโมทนาบุญและขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ